ปัญหาปะการังฟอกขาวยังอยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วงนะครับสาเหตุมาจากอุณหภูมิน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น วันนี้รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ที่เกาะมันในจังหวัดระยองหลังจากที่ได้สั่งปิดพื้นที่ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ติดตามรายละเอียดกับทีมข่าวใต้น้ำชาร์กวัน
จากข้อมูลของสำนักอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทำให้เราทราบว่าสถานการณ์ตอนนี้น่าห่วงพอๆกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่มีการฟอกขาวครั้งใหญ่แต่ที่แตกต่างกันก็คือปีนี้เกิดขึ้นกับเกาะใกล้ฝั่งและเป็นปะการังแบบก้อนซึ่งปกติจะทนต่อความเปลี่ยนแปลงของทะเล โดยล่าสุดพบการฟอกขาว แปดสิบเอ็ด จุดใน ห้าสิบแปด เกาะที่มีอุณหภูมิน้ำทะเลสูงเกินจุดวิกฤตที่ สามสิบจุดห้า องศาเซลเซียสและมีระดับรุนแรง สามสิบสาม จุด ที่ระยองแม้จะอยู่ในระดับเฝ้าระวังยังไม่ถึงขั้นวิกฤตแต่ประเด็นที่น่าห่วงก็คือที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นพื้นที่ทำประมงทำให้ปะการังถูกรบกวนจากกิจกรรมของมนุษย์ไม่สามารถฟื้นตัวตามธรรมชาติได้จึงนำมาสู่การสั่งปิดพื้นที่และจัดทีมเข้ามาติดตามสถานการณ์
คือ สถานการณ์ของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนี่ยเอื้ออำนวยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนได้เริ่มลงมาแล้วแล้วก็เราส่งเจ้าหน้าที่ไปประจำในพื้นที่ต่างๆในการเฝ้าระวังเนี่ยประชาชนเข้าไม่เข้าไปก่อกวนเนี่ยมันจะทำให้การฟื้นตัวของธรรมชาติเนี่ยเป็นไปด้วยดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
และตอนนี้นะครับผมจะดำน้ำลงไปพร้อมกับทีมนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลและเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งครับลงไปสำรวจสถานการณ์ปะการังฟอกขาวที่บริเวณด้านหน้าเกาะมันในแห่งนี้นะครับลงไปดูให้เห็นกับตาครับว่าสภาพณขณะนี้เป็นยังไงบ้างตามมากันเลยครับ
แนวปะการังใกล้ฝั่งที่นี่ลึกแค่ ห้าถึงเจ็ด เมตรช่วงร้อนที่สุดอุณหภูมิสูงถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียสแต่วันนี้ได้คอมของผมบอกว่าอุณหภูมิน้ำทะเลอยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียสซึ่งเป็นผลของพายุ แต่อุณหภูมิก็ยังสูงกว่าระดับปกติที่ปะการังจะอยู่ได้คือประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ปะการังที่นี่ส่วนใหญ่เป็นปะการังแข็งเช่นพวกปะการังโขดซึ่งเราพบอาการฟอกขาวมากกว่าร้อยละห้าสิบมีที่ฟอกขาวทั้งก้อนบ้างแต่ส่วนใหญ่จะฟอกเป็นจุดๆแล้วก็พบที่เป็นโรคขอบขาวด้วยภาพรวมถือว่าความรุนแรงอยู่ในระดับปานกลางยังไม่ตายและมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวกลับมาได้
หากเรามีการควบคุมการท่องเที่ยวหรือลดจำนวนการท่องเที่ยวลงเนี่ยมันจะส่งผลอย่างชัดเจนต่อปะการังฟอกขาวครับเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าปะการังโขดที่เราเห็นฟอกขาวในวันนี้เนี่ยอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีโอกาสฟื้นตัวและถ้าเกิดมีการดูแลรักษาให้ดีเนี่ยเกือบทั้งหมดอาจจะมีการฟื้นตัวได้ครับ
การที่ช่วงนี้เริ่มมีฝนลงมาถือเป็นสัญญาณในทางที่ดีที่ทำให้อุณหภูมิน้ำทะเลลดลงแต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ปะการังอ่อนแอมากที่สุดถ้ารอดภายใน สองถึงหก เดือนจะฟื้นตัวกลับมาเป็นปกติ แต่ถ้าตายอาจต้องใช้เวลาอีก ห้าถึงสิบ ปีกว่าที่ระบบนิเวศจะฟื้นตัว ถ้าเราสามารถลดกิจกรรมของมนุษย์ตามแนวปะการังลงได้จริงเราก็ยังพอมีหวังที่จะได้เห็นปะการังและระบบนิเวศใต้ทะเลกลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง และนี่คือทีมข่าวใต้น้ำชาร์กวัน
ข่าวชาร์กวันลงสำรวจสถานการณ์ปะการังฟอกขาวที่เกาะมันในจังหวัดระยองนะครับวันนี้จะไปอีกจุดหนึ่งครับที่เกาะเสม็ด สองจุดนี้แตกต่างกันตรงที่ว่าเกาะมันในสั่งปิดพื้นที่ได้แต่เกาะเสม็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทำให้สั่งปิดพื้นที่ไม่ได้ครับปัญหาปะการังฟอกขาวที่นั่น จะเป็นอย่างไรสถานการณ์และรัฐจะมีมาตรการบริหารจัดการอย่างไร ติดตามความคืบหน้าจากทีมใต้น้ำชาร์กวันวันนี้ครับ
เกาะเสม็ดเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีรายงานเรื่องอุณหภูมิน้ำทะเลและปัญหาปะการังฟอกขาวแต่ที่นี่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดระยองจึงไม่สามารถสั่งปิดพื้นที่โดยตรงเพื่อรับมือกับสถานการณ์ปะการังฟอกขาวได้
วันนี้นะครับเราจะดำลงไปที่บริเวณแนวปะการังใกล้เกาะเสม็ดครับเพื่อไปดูนะครับว่าที่นี่มีปัญหาฟอกขาวมากน้อยแค่ไหนและภาครัฐจะมีมาตรการรับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้างตามมากันเลยครับ
แนวปะการังน้ำตื้นที่นี่อยู่ประมาณ สามถึงสี่ เมตรทำให้ปะการังรับแดดโดยตรงอุณหภูมิน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสรู้สึกเย็นกว่าที่เกาะมันในเล็กน้อย เราเจอกระปังหาขนาดใหญ่ สองถึงสาม ต้นนอกนั้นเป็นแนวปะการังโขดคล้ายกับที่เกาะมันในแล้วก็มีปริมาณที่ฟอกขาวมากกว่าร้อยละห้าสิบ และที่น่าสังเกตก็คือมีปลาตามแนวปะการังน้อยมาก
นี่ก็มีหลายชนิดเลยที่ฟอกแล้วก็ฟอกจำนวนเยอะด้วยอย่างเช่นปะการังโขดปะการังวงแหวนปะการังช่องเหลี่ยมปะการังช่องดาวก็คิดว่าส่วนหนึ่งน่าจะเกิดจาก การที่เกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวด้วย ปลาพบพบว่าปลาน้อยน้อยลงกว่าปกติณวันนี้ที่เราสำรวจเนี่ยเป็นช่วงที่ปะการังฟอกขาวสูงสุดแล้วในขณะที่อุณหภูมิน้ำลดลงเนี่ยก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงปะการังเนี่ยก็จะค่อยๆกลับมาฟื้นมีชีวิตได้ได้เหมือนเดิมเพราะว่าเท่าที่ดูสำรวจวันนี้นะคะก็ปะการังที่ตายจากการฟอกขาวเนี่ยแทบจะไม่มีเลยน้อยน้อยมาก
ประเด็นที่น่าห่วงก็คือเกาะเสม็ดมีรีสอร์ทจำนวนมากและแนวปะการังที่นี่ค่อนข้างตื้นและใกล้ฝั่งทำให้ได้รับน้ำเสียและตะกอนจากบนเกาะมากกว่าที่เกาะมันในขณะเดียวกันก็ง่ายต่อการถูกนักท่องเที่ยวที่มาดำน้ำตื้นเหยียบ ซึ่งทางสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หนึ่งก็มีแนวคิดเรื่องการออกประกาศกำหนดหลักเกณฑ์การใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตามแนวปะการัง
มาตราสิบเอ็ดก็คือ หายแบบ มัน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 
เช่นการห้ามดำน้ำทั้งบนผิวน้ำและดำน้ำลึก
มันไม่ใช่การคืนสู่ หมายถึงว่า
รวมถึงการห้ามเรือสปีดโบ๊ทวิ่งผ่านบางจุดซึ่งจะทำควบคู่ไปกับการวางทุ่นรอบแนวปะการังธรรมชาติเพื่อให้แนวปะการังถูกรบกวนน้อยที่สุดและสามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้น
ครับแน่นอนครับคือคือการการควบคุมพฤติกรรม ของนักท่องเที่ยวของของพฤติกรรมของมนุษย์ที่จะใช้ประโยชน์ในบริเวณพื้นที่ปะการังที่เกิดการฟอกขาวนะครับก็ก็มีแนวทางครับสามารถที่จะกำหนดแนวทาง ว่า ไม่ให้ทำกิจกรรมอะไรบ้างได้ครับตรงนี้ไม่ไม่ไม่ใช่การปิดทั้งหมดไม่ใช่ปิดการใช้หรือการท่องเที่ยวทั้งหมดครับผมสำนักหนึ่งก็จะทำการวางทุ่นใกล้แนวปะการังทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้มีการทิ้งสมอนะครับบริเวณที่ที่ใกล้เคียงกับแนวปะการังนะครับ
จากงานวิจัยของสำนักอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพบว่าตั้งแต่เกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผ่านมา หก ปีมีปะการังฟื้นตัวแค่ร้อยละสามเท่านั้น ข้อมูลนี้สะท้อนให้เห็นว่า แม้มนุษย์จะไม่ใช่สาเหตุของปะการังฟอกขาวแต่ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการฟื้นตัวของธรรมชาติถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติเราอาจไม่มีธรรมชาติให้อยู่อีกต่อไปและนี่คือทีมข่าวใต้น้ำชาร์กวัน
สถานการณ์ปะการังฟอกขาวไม่ได้กระทบแค่เรื่องความสวยงามใต้ท้องทะเลและการท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังกระทบต่อวิถีชีวิตของชาวประมงในท้องถิ่นที่สวนสนจังหวัดระยองด้วยคนที่นั่นต้องปรับตัวอย่างมากและพวกเขาจะมีส่วนช่วยดูแลธรรมชาติอย่างไรติดตามกับทีมใต้น้ำชาร์กวัน
มันน้อย
นี่ปลาปลามันน้อยน้ำมันโต
อ่า
แล้ววางไม่เคยได้กันนะต้องวางปูไปก่อนตอนเนี้ย
เหรอ อ่า
น้อยลำที่จะวาง
แล้วต้องออกไปไกลไหมเนี่ย
ไกลนะ เกาะใกล้ๆเกาะทะลุอ่ะเลยเกาะนั้นไปอ่ะ
เสียงสะท้อนของชาวประมงพื้นบ้านที่ต้องออกเรือไปหาปลาท่ามกลางพายุบอกให้เราทราบว่าทะเลที่นี่กำลังมีปัญหา ที่สวนสนจังหวัดระยองมีประมงพื้นบ้านอยู่ ห้าสิบเก้า ลำมีสมาชิก สามร้อย กว่าคนเรือทุกลำจะออกทะเลตั้งแต่ตีสี่กลับเข้าฝั่งอีกทีเกือบแปดโมงเช้าเมื่อเกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวก็ทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไป
เพราะในเมื่อปะการังฟอกขาวก็ไม่มีแพลงก์ตอนแพลงก์ตอนที่จะให้ปลาน้อยปลาเล็กปลาน้อยกิน ทีนี้มันไม่มีตัวนี้ปลาใหญ่ก็ไม่มี จำพวกไอ้ปูที่อาศัยกินปลาใหญ่ปลาอะไรเวลามันตายมันอะไรพวกนี้มันก็ไม่มีใช่ไหมผลกระทบกระทบถึงกันหมด อ่าทั้งปูทั้งปลาทั้งอะไรพวกนี้ อ่ากระทบ จากการปะการังฟอกขาว ทุกอย่างเลยคือเวลาเนี่ยเรา ได้น้อยลงไม่ว่าเราต้องไปอาศัยท้องที่ของคนอื่นเหมือนยังอยู่ตรงเนี้ยตอนเนี้ยไปอาศัยถึงถึงที่เราเห็นเกาะทางด้านหลังไกลนู้น อ่าคือเกาะทะลุไปอาศัยของเนินข้อ ทำมาหากินหรือไม่ก็ไปทางนี้ก็ไปทางพลาอำเภอบ้านฉางคือไปเขต ทางท้องที่ หรือไปตำบลตะพง คือในท้องที่ที่ที่เกิดที่ที่เกิดปะการังฟอกขาวเยอะเนี่ย จะไม่มีปูปลาเยอะไม่เหมือนเมื่อก่อน คือตอนเนี้ยเขาก็เนาะพื้นที่ใครพื้นที่มันเขาก็เริ่มหวงแหนกันมั่งแล้วแต่ว่าทีเนี้ยเป็นชาวประมงพื้นบ้านด้วยกันก็ เอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้กันแต่ว่าต่อไปในอนาคตอ่ะเขาก็คง ปลาหรือว่าอะไรส่วนเนี้ยเขาคงจะมีเขตจำกัดให้ เออเพราะเราไปอาศัยอาศัยบ้านก็อยู่นะอาศัยบ้านก็ทำกิน
สิ่งที่ประมงพื้นบ้านทำได้ตอนนี้ก็คือการปรับตัวด้วยการใช้เรือประมงรับส่งนักท่องเที่ยวในช่วงที่ไม่ได้ออกหาปลา รวมถึงการช่วยเป็นหูเป็นตาถ้าพบเรือท่องเที่ยวทิ้งสมอใส่ปะการังหรือให้อาหารปลาก็จะเข้าไปเตือน
เรามันเหมือนกับเจ้าของพื้นที่อะเนาะต้องช่วยกันว่าอย่างนี้คุณจะทำนะอย่างนี้คุณ ไม่ยังคุณอาหารคุณอะไรเนี่ยเราก็ตอนนี้เราไม่ไม่อยากให้ไปคุ้นในปะการัง แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้ที่มาเที่ยวเราจะไม่ให้ไปเดินไปเดินย่ำปะการังเหมือนเมื่อก่อนแล้วเราให้ออก มาห่างบริเวณพอสมควร เพราะถึงเวลาแล้วที่เราพวกเราจะต้องช่วยกัน ถ้าผุนนั่นๆก็เป็นห่วงถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าในอนาคตเนี่ย รุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ยมันจะมีตัวนี้ไหม เพราะรุ่นเราอ่ะมันขนาดนี้แล้ว
ปัญหานี้กระทบต่อระบบนิเวศทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลและคนบนฝั่งแต่ถ้ารัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและคนในชุมชนช่วยกัน เราจะสามารถรับมือกับมันได้ ทั้งหมดนี้คือทีมข่าวใต้น้ำชาร์กวัน